สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอลมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ เปิดประวัติเฟเดริโก เคียซ่าแนวรุกหน้าใหม่ลิเวอร์พูล วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเคียซ่าให้มากขึ้น ว่าผลงานที่ผ่านมาของเขาเป็นอย่างไร เขาเคยเล่นให้กับสโมสรไหนมาบ้าง รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแม้ผลงานในฤดูกาลนี้กำลังเป็นไปด้วยดี แต่ในเรื่องของการซื้อขาย พวกเขาคงไม่พอใจทีมรักตัวเองเท่าไหร่นัก เพราะจนถึงตอนนี้มีนักเตะขาเข้าที่ประกาศอย่างเป็นทางการเพียงแค่2ราย คือจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ผู้รักษาประตูชาวจอร์เจีย ซึ่งสุดท้ายแล้ว เขาถูกส่งให้บาเลนเซียยืมตัวไปใช้งานก่อนหนึ่งฤดูกาล แต่มีข่าวดีเพิ่มเติมให้ทางเดอะคอปได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อย เพราะตอนนี้ทางสโมสรได้คว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าตัวรุกของยูเวนตุสเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเขาเป็นนักเตะรายที่ 2 ที่ลิเวอร์พูลซื้อตัวมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ เคียซ่าเป็นนักเตะชาวอิตาลี เล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกและกองหน้า ปัจจุบันเขามีอายุ 26 ปี สูง 175 เซนติเมตร ในปี 2007 เคียซ่าได้เข้าสู่ทีมเยาวชนของฟิออเรนติน่าก่อนที่จะได้ลงเล่นให้กับทีมชุด U19 ในฤดูกาล 2014-2015 จากนั้นไม่นาน เขาก็ได้เซ็นสัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกกับทีมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 ก่อนจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในทันที ในฤดูกาล 2016-2017 โดยเคียซ่าได้ลงสนามนัดแรกของตัวเอง ในเกมที่แพ้ให้กับยูเวนตุส1-2 ซึ่งเขาลงมาเล่นแทนคริสเตียนเตโยในช่วงครึ่งหลัง ในเดือนธันวาคมปี 2016 ประตูแรกของเคียซ่ากับทีมชุดใหญ่ก็มาถึง โดยเขาเป็นคนยิงประตูชัยให้ฟิออเรนติน่าบุกไปชนะคาราบัก2-1 ในศึกยูโรปาลีก แต่โชคร้ายที่หลังจากนั้นเคียซ่ามาโดนใบเหลืองที่ 2 ถูกไล่ออกจากสนามไป หลังจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นให้กับทีมมาอย่างต่อเนื่อง ในปี 2020 เคียซ่าก็ถูกยักษ์ใหญ่ของอิตาลีอย่างยูเวนตุสดึงตัวไปร่วมทีม ซึ่งตอนแรกเขาถูกยืมตัวมาใช้งานก่อน ต่อจากนั้นในปีถัดมา เขาก็ถูกทัพมาลายซื้อขาดมาอย่างถาวรจากฟิออเรนติน่า เหมือนภาพเก่าย้อนเรื่องเดิม เขาลงประเดิมสนามให้กับยูเวนตุสโดยเป็นคนผ่านบอลให้กับอันบาโลโมราตาทำประตู ก่อนที่เขาจะถูกใบแดงโดยตรงไล่ออกจากสนามไป ในเกมที่เสมอกับโครโตเน่1-1 หลังจากนั้นเคียซ่าก็มาประเดิมประตูแรกของตัวเองให้กับทีมได้ ในเกมที่ยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะดินาโมเคียฟ3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงเดือนธันวาคมปี 2020 ในฤดูกาล 2021-2022 ถือเป็นฤดูกาลที่เลวร้ายอย่างแท้จริงสำหรับเคียซ่า แม้เขาจะโชว์ฟอร์มได้สวยหรูในช่วงต้นฤดูกาลกับยูเวนตุส แต่ในเดือนมกราคมปี 2022 เขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนัก ในเกมที่พบกับโรม่าทำให้เคียซ่าต้องพักรักษาตัวนานถึง 7 เดือน ในเดือนพฤศจิกายนปี 2022 เคียซ่าได้กลับมาลงสนามให้กับยูเวนตุสอีกครั้งในรอบเกือบ 10 เดือน โดยเกมดังกล่าวยูเวนตุสเปิดบ้านแพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง 1-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนที่ในฤดูกาล 2023-2024 เขากลับมาลงสนามให้กับทีมได้อย่างสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น โดยเคียซ่าได้ลงเล่นให้กับยูเวนตุสในกันโชเซเรียอาในฤดูกาลดังกล่าวไป 33 นัดทำไปได้ 9 ประตู ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของเจ้าตัวด้วยสำหรับการเล่นให้กับทีมชาติ เคียซ่าถูกอิตาลีเรียกตัวมาติดทีมครั้งแรกกับชุด U19 ในปี 2015 ก่อนจะขยับขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุด U20 ในปี 2016 และเพียงปีเดียว เขาก็ขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุด U21 ทันที จากนั้นในปี 2018 เขาได้ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก แต่ช่วงเริ่มต้นเคียซ่ายังคงวนเวียนอยู่ในชุด U21 และชุดใหญ่สลับกันไป โดยเกมแรกของเคียซ่ากับทีมชาติชุดใหญ่ คือนัดที่อิตาลีแพ้ให้กับอาร์เจนตินา0-2 ในเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนมีนาคมปี 2018 ส่วนประตูแรกที่เขาทำให้กับทัพอัสซูรี่คือเกมที่ทีมชาติอิตาลีถล่มเอาชนะอาร์เมเนีย 9-1 ในศึกยูโร 2020 รอบคัดเลือก เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ซึ่งเกมดังกล่าว เขาเป็นคนแอสซิสต์ให้กับอิมโมบิเล่และริคาโด ออสโซลินีทำประตูด้วย ในศึกยูโร 2020 คือทัวร์นาเมนต์ที่เคียซ่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โดยเขาคว้า2 Man of the Match จากเกมที่ทีมชาติอิตาลีเฉือนชนะเวล 1-0 ในรอบแบ่งกลุ่ม และเกมที่อิตาลีเอาชนะสเปนได้ ในการดวลจุดโทษในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งนัดดังกล่าวเคียซ่าเป็นคนยิงประตูเปิดหัวให้กับทัพอัสซูรี่ด้วย ก่อนที่เกมดังกล่าวจะเสมอกันในเวลา 1-1 แม้ในรอบชิงชนะเลิศกับอังกฤษ เขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากอาการบาดเจ็บในนาทีที่ 86 แต่สุดท้ายอิตาลีก็ดวลจุดโทษชนะ และคว้าแชมป์ยุโรปมาครองได้สำเร็จ ซึ่งเคียซ่าเองก็มีส่วนอย่างมากที่พาอิตาลีมาถึงจุดนี้ได้ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ประกาศคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าทีมชาติอิตาลีอย่างเป็นทางการ หลังย้ายมาจากยูเวนตุสทีมยักษ์ใหญ่กันโชเซเรียอาอิตาลี เคียซ่าเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล 4 ปี ด้วยค่าตัว 12.5 ล้านปอนด์หรือ 562.5 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินก้อนแรก 10 ล้านปอนด์และโบนัสเพิ่มเติมตามผลงานในอนาคตอีก 2.5 ล้านปอนด์ทั้งนี้เคียซ่าจะสวมเสื้อลิเวอร์พูลหมายเลข 14 ซึ่งเป็นเบอร์เก่าของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน อดีตกัปตันทีมหงส์แดงที่ยังว่างอยู่ และยังเป็นเบอร์เดียวกับที่เจ้าตัวสวมใส่ในทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 ซึ่งเขาเป็นตัวหลักของทีมและทำได้ 2 ประตูด้วย สำหรับเคียซ่า ติดทีมชาติอิตาลีไปแล้ว 51 นัดทำได้ 7 ประตู 8 แอสซิสต์ส่วนผลงานกับยูเวนตุส ลงเล่นทุกรายการ 131 นัดทำได้ 32 ประตู 23 แอสซิสต์คว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย 2 สมัย และอิตาเลียนซูเปอร์คัพ 1 สมัย แต่ในฤดูกาลนี้ เขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของติอาโก มอตตากุนซือคนใหม่ของทีม ดังนั้นอาร์เนอร์ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจึงไปสอยตัวเขามาร่วมทีม ในช่วงท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ต้องมารอดูว่าเคียซ่าจะทำได้ดีขนาดไหน ในการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับทีมยักษ์ใหญ่ อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเขาจะเข้ามาช่วยยกระดับเกมรุกของลิเวอร์พูลเพื่อต่อสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลได้ดีขนาดไหน เราต้องมาลุ้นติดตามกันต่อไป ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ